สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวหนังสือก๋วยเตี๋ยวเด็ด 77 จังหวัดของหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะ ก็เป็นการรวบรวมร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้เราชิมกันด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแม้จะมีต้นกำเนิดจากแผ่นดินจีน แต่ก็ได้แผ่ขยายเส้นสายเข้าสู่แผ่นดินไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เริ่มต้นจากเป็นอาหารประจำบนเรือสำเภาของพ่อค้าชาวจีน ที่เข้ามาเทียบท่าขายสินค้ากับไทยเรา เท่ากับเป็นการนำก๋วยเตี๋ยวมาให้คนไทยได้รู้จักมักคุ้นมากกว่า 350 ปี จากนั้นก็ได้แปรสภาพตามสูตรไทยๆ จนเป็นเสมือนอาหารของบ้านเมืองเราเป็นที่เรียบร้อย ว่ากันว่าคนจีนที่ได้ลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ถึงกับบอกว่าอร่อยกว่ารับประทานที่ดินแดนต้นกำเนิดเสียอีก ก๋วยเตี๋ยวอยู่คู่กับสังคมไทยมานานในแทบทุกมิติ ในแง่ของความเป็นอาหารได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตร จนกลายเป็นอาหารที่เรามักคุ้นเคยเป็นอย่างดี ไม่ว่ามื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อค่ำต่างก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวโผล่เข้ามาเป็นเมนูตัวเลือกอยู่ในใจเสมอ แน่นอนว่าก๋วยเตี๋ยวในบ้านเรามักจะมีอยู่แทบทุกตรอกซอกซอย โดยเฉพาะบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครและในเมืองใหญ่
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าแปะนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านดังจากอยุธยาเลยนะคะ รสชาติแซ่บมากเลยค่ะ แนะนำให้มาชิมกันนะคะ
ค่ะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเจ็ดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ของอยุธยาค่ะ เป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าเดียวในอำเภอเสนาค่ะ ที่ทุกอย่างทำด้วยเครื่องตัวเองหมดเลย เป็นถั่วก็ป่นเอง แล้วก็พริกป่นเราก็ป่นเองกระเทียมเราก็เจียวเองค่ะ ส่วนไก่เราจะเป็นไก่เหนียวนะคะ เป็นไก่เหนียวที่เลิกไข่แล้ว แล้วก็มาต้มในน้ำซุปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
ครับผม นอกจากนี้ยังมีสูตรเด็ดอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีสูตรเด็ดก็มีเหมือนทั่วไปละค่ะคือแต่ของเราจะเป็นรสชาติที่เน้นรสจัด ถ้าไม่ทานเผ็ดก็ต้องบอกนะคะ
บะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงค่ะ เป็นบะหมี่สูตรกวางตุ้งค่ะ
ครับผม มีความพิเศษหรือมีความโดดเด่นยังไงไหม
อ๋อที่บ้านจะเป็น วัสดุเนี้ยเราจะใช้ของดีแล้วก็ทำเองหมูแดงย่างเองแล้วก็ปูเราก็ใช้แบบดีค่ะสั่งมาพิเศษค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เราไม่ใส่ชูรสค่ะ
อันนี้มีความพิเศษ
ไม่ใส่ชูรส ค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนยังไงครับ
ซอยวัชรพลค่ะ
ที่
ตรงรามอินทรานะคะซอยวัชรพลกรุงเทพค่ะ
เตี๋ยวเรือในใช้ดอนเมืองครับ
ครับผม ร้านนี้มีความพิเศษหรือโดดเด่นอะไรบ้างครับ
ก็อยู่ที่น้ำซุปกับพริกครับ พริกเราก็จะเป็นพริก บดสดๆทุกวันนะครับเปลี่ยนทุกวัน
ครับผม
ครับ
ได้ข่าวว่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อถึงเนื้อจริงๆ
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าอยากเป็นน้ำตกนี่เราก็ใช้น้ำตกจากเลือดเนี่ยครับเลือดจากเนื้อเนี่ยสดๆครับ แล้วก็น้ำซุปเราก็จะไม่ใส่เครื่องเทศครับจะเป็นปรุงธรรมดาครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาว
มีสูตรเด็ดหรือมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ ที่ ไม่ทำให้เนื้อคาวหรือคนที่ไม่ทานเนื้อแล้วอยากจะมาทานเนื้อบ้างอะ
ก็เป็นสูตรของเตี่ยครับ
สืบ
ฮะ
บอกได้ไหมฮะที่
อ๋อไม่ได้ครับ
อ๋อปิดไว้เป็นความลับนะครับ
ครับ
ครับผม
จริงเป็นขาประจำอยู่ 2-3 ร้านนะครับแต่ว่ามีร้านใหม่ก็รสชาติดีนะครับ อย่างป้าแป๊ะนี่เป็นขาประจำมานานหลายปีแล้ว นะฮะคือรู้เลยเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าต้อง กินอะไรยังไงบ้างนะครับใช้ก็ทานมานานแล้วนะฮะ บะหมี่ก็เคยทานแต่มีร้านใหม่ขารสนี่ก็เพิ่งเคยทานครั้งแรก
ครับผม
แล้วรู้สึกอร่อยมาก
แล้วอย่างเช่นร้านในใช้นี่มีความพิเศษหรือมีความโดดเด่นยังไงครับ
ไม่ใช่ผมว่ามันรสชาติมัน คือกินแล้วรู้สึกว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงๆนะฮะรสชาติมันออกไปอ่ะ
ครับผม
นั่นแต่ว่าอย่างป้าแป๊ะนี่ ครบเครื่องดีนะฮะครบเครื่องหมายถึงว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมนะฮะ ส่วนฝารสที่เพิ่งทานมารู้สึกว่าเกี๊ยวนุ่ม อร่อยพิเศษครับ นะฮะ โดยตัวหนังสือยังไม่เห็นตัว เนื้อนะฮะแต่ว่าดูจาก หนังสือแล้วน่าสนใจเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอาหารที่ คนทานง่าย นะฮะแล้วยิ่งคนเดินทางกันบ่อยๆถ้ามีเป็นคู่มือ
ครับ
มันไม่เหมือนร้านอาหารบางทีมันมีพิธีรีตองเยอะ
ครับ
แต่ก๋วยเตี๋ยวมันทานง่ายผมเชื่อว่าเล่มนี้น่าจะประสบความสำเร็จและคิดว่าทุกคนควรจะต้องมีนะฮะเลยต้องมีเป็นคู่มือทีนี้คนจะเดินทางไปไหนมักจะ สิ่งแรกคือนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคือร้านอาหารและผมว่าก๋วยเตี๋ยวเขาจับจุดเอาก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยผมว่ามาถูกทางนะฮะทีนี้แล้วก็มันง่ายสะดวกสำหรับคนที่เดินทางนะครับ
หนังสือเล่มนี้ เป็น ความคิดของกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ข่าวสด ที่คิดว่าเราน่าจะรวบรวมร้านหนังสือทั่วประเทศร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศมาเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่ง แล้วก็โดยจะต้องเป็นร้านอร่อยแล้วก็รับประกันได้ สำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด หนังสือพิมพ์ข่าวสดมีนักข่าวกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาศัยนักข่าวซึ่งคนเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่เนี่ยรวบรวมรายละเอียดของหนังสือ มาเป็นหนังสือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอร่อย คนในพื้นที่จะรู้จักร้านที่อร่อยมากกว่าโดยเฉพาะนักข่าวเนี่ยจะเป็นผู้ที่ตลอนไปตลอนมาที่นู่นที่นี่การรับรู้ของเขาก็จะดีกว่า
ก็เลยรวบรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้
คนอื่น รวบรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้ มีร้านไม่77 จังหวัดนี่ไม่ใช่มีแค่77ร้านนะครับมีเป็นร้อยร้านเพราะว่าบาง จังหวัดใหญ่โตบางร้านบางจังหวัดก็แนะนำมา 3-4 ร้าน ซื้อติดรถไว้ ดีที่สุด เวลาไปไหน
ครับ
เวลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาในมื้อกลางวันที่มันสบายๆ เราจะไม่ผิดหวังกับการเดินทางของเราลองเลยครับคืออยากแนะนำให้ซื้อติดรถไว้เพื่อการเดินทางของเราจะไม่ผิดหวังในเรื่องการอาหารการกินแล้วก็ร้านอร่อยครับ มันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวหรอกจริงๆแล้วในเซตของข่าวสด มีเรื่องการแนะนำร้านอาหาร อยู่อีกหลายหลายหลายร้านแต่อันนี้เราเน้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับไปงานมหกรรมหนังสือ ระดับชาติวันที่ 5 ถึง 16 ตุลาคมที่ศูนย์เศรษฐกิจ นะครับ เรามีหนังสือครบชุดอยู่ในนั้นแล้วก็เป็นหนังสือที่เราลดราคาพิเศษครับ
อยู่ที่ร้านป้าแปะนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวเด็ด 77 จังหวัดนะครับเดี๋ยวผมกำลังลองชิมก๋วยเตี๋ยวดูว่าจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้แค่น้ำนะครับยังเข้มข้นถึงใจเดี๋ยวลองเส้นนะครับ เส้นก็เหนียวนุ่มครับแปลกจากที่เคยกินมานะครับผม อร่อยได้ใจครับแต่อย่าเชื่อผมนะครับ แต่ว่าจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องมาชิมเองแล้วครับ